พี่ให้น้อง
มนต์เสียง
คนละท่อนเด้อ
สีเสียง โอ้ยแต่สิว่าเขาบ่ล่ะ ใจคิดถึง หนึ่งได้น้อง ส่งเสียง มาครอง ใครคนหนึ่ง เฝ้าลงมนต์ คนสี สอง เสียง มาใจ จากแฟนผู้ใดก็สีสม อยากได้อยากมาเห็นหน้า คนคอยงานอาอยากเห็นน้องตากลมแล้วแต่เสียงไอสีซอฟ้ากลม แล้วแต่เสียงไอสีซอฟ้ากลมอยากพออยากชมอยากดูเป็นบุญ คนเคยทางลงคนเวทีคนเคยทางลงคนเวทีก็เดินไอดีกันต่อไอสีมาเดินบอกว่าโดนงานจะตั้งยังก็เป็นคือลง สลอยก้อนก็คือกันน้องพี่สลอยก้อนก็คือกันน้องพี่ต้องมือสองปีมาต่อไอบ่นางถึงตั้งใจเปลี่ยนที่หันยังเป็นอาชีพ ละอ่อนอี อ่อน ละอ่อนอีอ่อนอี จากสายลายหาแค่พี่ จากสายลายหาแค่พี่จังแม่นลายสีบาลี สอง ลงมนต์เสียงเจ้า อยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละน้องเอาคนสีมาเป็นทาง ทองเอาคนสีมาเป็นทางทองมาไว้อ่อนอ่อน เสียซ้อนยังร้อนยังดังเสียซ้อนยังร้อนยังดังเรื่องบางมันปัญญาไอ้พ่อสีฟังไม่พี่สีโซฟาลงฟังไม่พี่สีโซฟาลงตัวของใจคนเรายังบอก ตรงโต ตามเสียง
จากน้องโซเฟีย สาวน้อยลูกครึ่งไทยอังกฤษ
อืม
อ่า
น้อยๆในห้องบ่ลูก
อะไรหน่อยนี่เดี๋ยวขอ จังหน่อยก่อนเดี๋ยวรอรอจังหน่อยนึงตอนนี้กำลังงอมอยู่
เอาช่วงนี้นะครับ
ครับผม
อุ๋งอิงออกแล้วพี่น้องนะครับมาพบปะพี่น้องในช่วงแรกๆนะครับเนาะนะครับแล้วก็พี่น้องเปิดไฟขอเปิดไฟจะหน่อยนะครับทีมงานครับเปิดไฟเออ
เออ ครับครับผม ครับผม อ่าเปิดไฟแล้วเปิดทำไม
เปิดไฟแล้วเปิดทำไมนะครับตรงนั้นจะมีซุ้ม
อ่า
โอทีก็ลืมโสมโอทีนะครับเนาะ
สมโอที
ก็ลุกขึ้นไปเลยครับพี่น้องครับตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปนะครับอายุสิบแปดปีขึ้นไป
อายุสิบแปดปีขึ้นไป
ไปรับโสมโอทีได้ที่นั่นเข้าแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะพี่น้องนะนะครับ
ครับเรา
ผู้บ่าวคนแรกค่ะ
แจกฟรีครับผมคนละหนึ่งขวด
ครับผม ครับ
เข้าแถวนะครับต่อแถวกันครับผมแจกฟรีครับมือนี้เอามาปรับที่สิบเจ็ดปีอดผ่าจะพกกี่เดือนก็ได้กินแล้ว
สิบเจ็ดปีกินได้บ่พอ เดี๋ยวเดือนกรกฎานี้ก็ได้กินแล้วล่ะค่ะ
นะ
โสมโอทีชีวิตโอเลยนะคะ เครื่องดื่ม นะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เครื่องดื่มที่มีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามิน
เออใช่ใช่ใช่
B วิตามิน B นะคะ ไม่ว่าจะเป็น
อ่า
บี สอง บี สิบเอ็ด บี สิบสอง นะคะ
จ้ะ
โอ้
วิตามิน B รวม
อืมว่าเก่งปานนี้ตัวนี่เนาะ
นี่
คือหมอนอิงนี่
มันเป็นแต่สวยก็สวยเด็กสวยเขาเรียกว่าสวยแบบมี
เออ
อัน
คุณค่า
พอหยุดเพิ่นถอดจิตมากค่ะ
อ๋อเหรอ
อ่า สุดยอดสุดยอด
ว่าเป็นชื่อได้
ดีแดงดีแดง
แล้วแล้วมีอะไรบ้างที่จะนำเสนอพี่น้องชาวยางตลาดอีกมีไหม
อ่า
กูต้าจ้ะ
กูต้า
โอ้โห
เพิ่นเป็นพรีเซนเตอร์ดังนำคลินิกได้นี่เป็น
แม่นว่า
เอาดิ
ธรรมดาได้นี่ตัวน้อยๆจักบาทนี่ล่ะ
เอามาให้พ่อหมวดนะเด้อ
ซองถุงละอันนั้นห้าร้อยเก้าสิบจ้ะ
นี่
อุ้ยไม่ไม่แพงไม่แพง
แม่นค่ะบ่แพงแต่ถ้าสั่งในตะกร้าหรือกดใน
บ่แพงบ่แพง
TikTok ร้านนั้น
เออ
ส่วนลดมันจะอยู่ประมาณสามร้อยเก้าสิบแม่นบ่
เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่พ่อกดได้ตะกร้าพอ
ฮะ
ตอนออกมากดจังไหนมัน
เออเออ
โอ้ย
ก็บ่ออก
พ่อมันคนละตะกร้า
โอ้ยตาหมากบ่มีแล้วกูตาตาหมาก
ว่า เออ
กูตาตามมา
ไปเลยค่ะ
อะไรครับอาจารย์ พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ได้เลย
ผู้บ่าวคนแรกและแหกอกหักกะเหตุการณ์หักหมดอายก็ได้หักที่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใด
ละน้อบัดนี้ เบิดหน่วยไล่เด้หัวใจ ที่ยกให้อ้ายไปคันไป ยอง บ่สนคำไผดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักเป็นหักเลขกันมาออกนอกกาไอ้มีคนใหม่แต่บ่หมดกันคักไอ้แค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วไอ้ก็แซวหนี ไงทองฟังงา ปานผู้ปองนานหมอลำใจถือไอายเอาตีนยำคนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เฮ็ดกันคักโพดอายก็ได้หักที่น้องโดนสั่งเบิดใจสิอวยคืนจังใดและน้องบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกไผแม่คนดี อายละปีปากกางอย่างนี้โอ้ ยทิมน้องเธอ หงายท้องฟังงานปานผู้ปองนานหมอลำใจถืออายเอาตีนยำคนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เฮ็ดกันหักโพดอายก็ได้หักที่น้องโดนสั่งเบิดใจสิอวยคืนจังใดและน้องบัดนี้คือน้องอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่คนดี ไอ้ละปีปากกางอย่างนี้โอ้ ยทิมน้องเธอ ผู้บ่าวคนแรกก็อก อกหักแล้วโอ้ยคือเสียใจแท้นอ
บ่าวคนแรก ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวดสวดในหลายจังหวัดหนึ่ง
อีกเพลงหนึ่งได้บ่จ้า
ได้